อยู่ไหนอีกครับอุ้ยมีเต่าเรืองแสงตรงนี้แล้วเราสู้ไหวไหมวะเนี่ยไม่ใช่เต่าไอ้เหี้ยแมงมุมแล้วนะ แมงมุมแมงมุมเฮ้ยนึกว่าเต่าปะโถเอ้ยมาดิแมงมุมโหลแมงมุมโหลได้หมดนะแมงมุมเวล5ซะด้วยเอาดิ สู้ได้หมดอะตอนนี้เวล4ปะทะเวล5อาเซยอาเซยอาเซยฮ่าฮ่าตายสวยครับพี่ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะฮะท่านผู้ชมนะที่มีชื่อว่า Dark and Light Mobile นะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นแบบว่าเกมแบบว่าแนว Survival ต่อสู้นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นในส่วนของstore ไทยไปที่เรียบร้อยนะในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็มือถือ iOS Android นะครับท่านผู้ชมนะนี่เป็นแนวแบบว่าต่อสู้ผจญภัยเก็บวงเก็บเวลอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะเล่นบนคอมได้ด้วยเล่นบนมือถือก็ได้นะครับ cross platform กันนะก็เรียกว่าเล่นด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ โคตึงก็เทมาว่าคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆอย่างแรก quest มันบอกว่าอะไรรวบรวมผลส้มที่จริงเราดูวิดีโอจากตรงนี้ได้ด้วยนะกดดูวิดีโอได้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราไม่ดูนะจ๊ะคนดูนะโคตึงเอาล่ะคนดูนะมา เดี๋ยวเราจะมานะครับตามที่มันบอกนะที่จริงเราดูได้แต่ผมเล่นไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะผมจะมาที่กอหญ้าแบบนี้แล้วก็กดเก็บได้เลยนะ นี่ กดเก็บโอเค สวยครับเก็บของตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมโคตรีโคตึงอ่ะเวลาเราหันจอถ้าเล่นบนคอมนะก็กดคลิกซ้ายหมุนอย่างนี้เอานะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันว่ามันจะกดปิดเมาส์ยังไงเนาะคนดูเดี๋ยวกดดูก่อนดิอันนี้วิธีการตั้งค่านะภาษาก็มาที่ภาษาตรงนี้เราก็เลือกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะครับมันตั้งได้แค่นี้ว่ะเฮ้ย โอเคช่างมัน เดินดูก่อนนะครับนี่ตรงนี้กด E เก็บครับสวย หัวตึงเลยครับพี่หัวตึงเลย เดี๋ยวไปตรงอื่นหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ตรงนี้นะครับมีอีก เก็บครับ กูดบอล Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก้อยบูท <laughs> เก็บกุญแจตรงนี้ไม่ใช่เก็บต้นไม้ตรงนี้รวบรวมผลส้มนะจากพืชรอบๆตัวนะครับโอเคได้5 อันแล้ว บากาบากานี่มีสัตว์อะไรพวกนี้ด้วยนะเราเลือกเมืองที่จะลงได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ตรงนี้ผิดอันผิดอันนี่ตรงนี้ โอเค I'm good it สวยครับพี่ไปตรงไหนต่อ เก็บไปด้วยเฮ้ยมี NPC ตรงนี้ด้วยว่ะ Good boy โอ้นักฟาร์มนักฟาร์ม เกิดตึง เดินหาเรื่อยๆนะครับมันจะมีช่ออะไรพวกนี้อยู่แถวนี้แหละ เว้ยเว้ย เอาว่าเอาว่า นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก็บครับ โอ้ตรึงเลยครับพี่ ตัวไหนต่อตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคเสร็จแล้ว quest ตรงนี้นะครับรวบรวมใบ ช่วงแรก quest มัน
The knowledge and skills you already possess will serve you well.
เกมมันจะแบบช้าๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ ต้องไปสนใจนะครับเราเล่นไป
Once you learn how magic works in this world, you will understand what is happening.
เรื่อยๆก่อนนะครับ นี่อันนี้คือผู้เล่นคนอื่นนะเต็มเลยแล้วก็เรียนรู้ นี่ตรงนี้นะครับกดติ๊กมาแล้วก็เรียนรู้นะครับศึกษาการวิจัยอะไรต่างๆนะครับ เอามาเอามาโอเคสวย เรียนรู้นะครับการศึกษาอยู่รอดตรงนี้กดติ๊กของใส่ใบอ่อนไปวิจัยให้ครบครับโคตรตึง Take it easy man ไปตรงไหนต่อไปตรงไหนต่อ เรียนรู้เสร็จแล้วโอเครับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับรับ รางวัล
This world can be dangerous to the uninitiated, especially at night.
nice
Your immediate challenge ahead is to create simple items of magic,
ไหน ฉันยังไม่คุ้นเคย กับกฎการอยู่รอดของที่นี่โอเค
imbuing them with the magical shards that you find.
ไปก่อนนะครับเดิน หาแสงรูนโอเคไปที่คลังนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมอันค้างนี้มันจะมีแวบๆขึ้นมาแบบนี้ สร้างนะครับแสงรูน เย้ กดย้อนลงมาฮะนี่แสงรูนนะครับโอเครับรางวัลครับสวยครับพี่
Shards are depositories of magical energy.
ไปตรงไหนต่อ
When you release their energy, they will light your way in the darkness.
ใช้แสงรูนใช่ไหมอ๋อแสง รูนเข้ามา พูดบอย นี่ว้าว โกตรึงโกตรึง มันมีคนเล่นเต็มเลยนะนี่ รับของก่อนนะครับ
Resources in the woods can be scarce.
การอยู่รอดเบื้องต้นรับรางวัลให้ เรียบร้อยนะครับสวย
With a log and some rocks, you can make a simple stone axe.
โอเค
This primitive weapon can also let you collect more wood, which you will need to craft a better weapon.
เดิน สำรวจไปก่อนนะฮะ แถวนี้นะ สร้างขวานเบื้องต้นโอเคไปที่สินค้าแล้วก็คราฟมีขวานตรงนี้นะครับสร้างหนึ่งอันรอดูคิวนะฮะ โกเตโกตึงอ่ะพี่สวยครับพี่ รับรางวัลเรียบร้อย
Good. That's a solid axe you have there. Keep it handy so you can quickly reach for it whenever you need more wood.
พูดบอย แล้วก็ใส่อ๋อโอเคนี่ไปติดตั้งเครื่องมือนะนี่สวมใส่ครับสวย มีอาวุธเรามาแล้ว อ้าวเราจะเอาอาวุธออกไง
All these trees here will help you survive in this environment.
โอเค ตัดต้นไม้โอเคเราไปที่ต้นไม้นะ มันวิ่งไวไม่ได้หรอกดวิ่งไวไม่ได้หรอกด control นี้มันจะเป็นม้วนตัวนะ โอเค อ่ะตัดต้นไม้ก่อน ตก <laughs> มันควรเขียนว่าตัดนะไม่ใช่ตก แต่ฮิกมันจะมีระบบเลเวลด้านล่างให้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ รับรางวัลให้เรียบร้อย
There are edible fruits in the woods that will sustain you.
ครับสวย
However, carrying and eating single pieces of fruit can be cumbersome
สินค้า ครับของแล้วกัน
and time-consuming.
ตั้งก่อน นะฮะ
Perhaps you know a recipe for jam?
Yeah come on baby ตั้งเสร็จแล้วโอเค ทำแยมแล้ว นะฮะ
That bland fruit jam you made will save you from starvation, but only for so long.
<coughs> โอเคใช้รูนแสง
Meanwhile,
ก่อน
you'll need to make a camp with a fire.
เราหั่นได้นะท่านผู้ชมนะหั่นมันอาจจะหั่นยากหน่อยนะในนี้ใช้จิลลี่โอเค ไปที่คลังสินค้าใช้จิลลี่กดใช้ โอเค เรียบร้อยฮะ รับ รางวัลเนี่ยนี่เป็นช่วงแรกๆนะครับ
You will need a weapon to fend off thieves and bandits.
ท่านผู้ชมนะ
Right now, you don't have enough magical power to create true offensive gear,
แล้วก็โอ เคภายหลัง นี่เตรียมความรู้องค์ความรู้นี่อัพนะครับท่าน
but a simple wooden club might do in a pinch.
ผู้ชมศึกษา ก่อน very good ใจเสร็จแล้ว นี่ศึกษาต่อนะครับ Very good นี่อ๋อนี่เรากำลังจะ วิจัยการโจมตีอะไรพวกนี้นะ ให้เราแบบมี skill ตีได้นะครับโอเคโอเคฮ่า เรียน รู้ต่อสู้พื้น
This sturdy wood can be reinforced with additional materials.
ฐานไปแล้วเรียบร้อย
The primitive weapons you now wield will one day become mighty instruments of war.
มาเว้ยมาเว้ย ตอนนี้ มันยังมืดอยู่ นะครับมันยังไม่เช้านะคนดู นะ ทำไม้ก้านแข็งโอเคไม้ก้านแข็ง แล้วก็เลเวลไปถึง5เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีวิดีโอให้ดูผมดูวิดีโอแป๊บ โอเคมันบอกให้ไปที่คลังนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ craft เมนูนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับโอ้นี่ไงไม้ก้ามปูมาเลยเว้ยมาเลยเว้ย พอมันสร้างนะครับมันอาจจะสร้างนานหน่อยนะแล้วเราก็ต้องไปตีมอนสินะโอเคนี่ตรงนี้นะครับจะมีแถบ craft ขึ้นมานะ ด้านล่าง กระโดดหยองหยองก่อนหยองหยองก่อน หยองหยอง หยองหยอง เย้เฮ้ย ฟ้าบ ไม้กล้ามปูมาแล้ววะเฮ้ย เร็ว5โอเครับรางวัลครับ
You can carry only so many weapons before becoming overburdened. Learn what you can do with this wooden club.
ของใส่นี่ ไม้กล้ามปูใส่ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วกดเลือกเอาเหรอวะคนดูนะ ปั๊บ ใส่แถบอาวุธเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมีชุดมาให้ใส่ นี่ติดตั้งเลย อ้าวติดตั้งยัง วิดีโอสอนใช้ต้องดูวิดีโอสอนใช้อีกเหรอ กดติดตั้งไม่ได้เหรออ๋อต้องเป็นเวล5ก่อนโอเค ชนะแพะโอเคมาก็แค่แพะนะ มันไม่ให้กดคลิกขวาในการหันจอวะคุณดูนะผมสิ่งจริงๆเลย ไหนว่าแพะ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop นี่มันอยู่ข้างล่างแพะ มีปุ่มตีนะฮะ กดปิดเมาส์กดยังไงเนาะใครรู้ แค่แพะนะแกมันก็แค่แพะ นี่ นี่ นี่แอสเซยชนะละหนึ่งทีนี้ไปตรงไหนต่อ อ๋อเก็บของก่อนครับ แยกชิ้นส่วนไม่ได้ คนดูไม่มีมีด ไปถึงเลเวล5โอเค ตกเสร็จเราต้องเก็บเวลแถวนี้กว่าจะเลเวล5สินะ Come on baby สวยครับพี่ หมุนตัวไปก่อน ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย ผมว่าผมน่าจะสู้ไหวอยู่ น่าจะไหว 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 น่าจะไหวเว้ย เอาตัวเอาตัวโอ้โหโคตรตึง มาเว้ย มาเว้ย คนดูไปลุยต่อครับ ตัวนี้ฟาดสักหน่อย ฟาดสักหน่อย เอาดิ เอาดิ ต้องเลเวล5นี่มาต้องเก็บเวลไปถึงเวล5เลยนะนี่คนดู ก็มาดิแฮฟ ก็มาดิแฮฟ มาดิฮาฟนี่ นี่ นี่ ล่วงล่วง ไปแล้วครับ คนดูไปตามหาก่อน เฮ้ยข้างล่างน่าจะมีกวางเยอะอยู่นะนี่ กวางผมว่าเวลน่าจะขึ้นไวว่ะ จริงๆ อาจจะเจ็บตัวหน่อยแต่ขึ้นไว มาแต่แมปตอนกลางคืนจริงๆเลยเนาะชีวิต มืดมิดเหลือเกิน แอสเอ้ยเอาว่าเอาว่าโคตรตึง ดวงตราของฉันนั้นมันมืดมิด หนูตีสกีที่เบาตา ตบตบตบตีตบตีถึงกับตบกับตีนี่แน่นี่แน่เอาดิ เฮซุยเฮซุยเฮซุยสวยครับพี่ มาเว้ย อื้อ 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 เอาดิ วง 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 เอาดิ หมดจัดหมดจัดก็ไปดีครับน้อง แอร์ซื้อแอร์ซื้อโคตรตึง ถึงจะจ้าเลยครับพี่ เลเวล4แล้วนะรอเลเวลมาเลเวล5แล้วนะคนดู ของถึงจะดี ถึงจะเริ่มใส่พวกชุดพวกกางเกงอะไรพวกนี้ได้นะฮะ สับสับ สับออกสับออกนี่แน่นี่แน่ เอาดิ สวัสดีครับพี่ เดินไปเรื่อยๆฮะคนดู <laughs> Take it easy มาเว้ยมาเว้ย Come on baby Come on baby มาดิมาดิ มาดิเอาดิ อืออือ อือ สวยครับพี่ ตรงไหนอีกฝั่งนู้นใช่ไหม นี่นี่นี่ตรงนี้ ตีตี เอาดิเอาดิ เอาเว้ยเอาเว้ย ตีตี ตีตี ตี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  ตี อ่าฮะบอย อยู่ไหนอีกครับอุ้ยมีเต่าเหลืองแสงตรงนี้แล้วเราสู้ไหวไหมวะเนี่ยไม่ใช่เต่าไอ้เหี้ยแมงมุมแล้วนะ แมงมุมแมงมุมเฮ้ยนึกว่าเต่าปะโถเอ้ยมาดิแมงมุมโหลแมงมุมโหลได้หมดนะแมงมุมเวล5ซะด้วยเอาดิ สู้ได้หมดอะตอนนี้เวล4ปะทะเวล5อาเซยอาเซยอาเซยฮ่าฮ่าตายสวยครับพี่ ตอนแรกแม่งนึกว่าเต่าแล้วด่านมันมืดด้วยนะคนดูนึกว่าเต่าตอนแรกอะ ให้หมดฝูงเวล9เว้ยเอาดิ เปิดได้หมดอุ้ย พังพังอาวุธพัง ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมอาวุธก่อนเดี๋ยวลงมาบวกต่อครับพี่รอแป๊บนึง ตุยเดี๋ยวตุยอ้าวมาดิ นี่ วางไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะพี่นะ <laughs> อะไรมันนะครับคนดู เมื่อกี้นี้ ค่าใช้จ่าย20เอาดิมึงอ่านว่าไงนะตีตูดไปทีนึงสวยใส่ได้หมดไม่สนเมียใคร เยสเลยเยสเลย เอาเว้ยเอาเว้ยหนึ่งหนึ่งไม่ถือว่าลุมเว้ย มาดิมาดิCome on baby วู้ฮู้เวล5แล้วนะครับคนดู ไหนไปถึงเวล5รับ รางวัลก่อนสวย
With magic, you can extract.
เรียนรู้การใช้ดูดเวทมนต์สวยใส่
Start with a simple magical staff.
ชุดก่อนเลยอย่างแรกนะคนดูนะ
While it may be Too weak to exude true offensive power,
นี่ติดตั้ง เลซกูดอ้าว
its enchanted properties will help you extract more magical shards.
ติดตั้งแล้วโอ เค โอ้มี กางเกงใส่แล้ว ว่ะ easy โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Dark and Light Mobile นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำจะใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้นะครับมีได้ในส่วนของ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้วิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย